ลำดับถัดไปนะครับขอเชิญพบกับนะครับพันเอกวันชนะสวัสดีนะครับหรือว่าพี่เบิร์ตของเรานะครับผู้แทนจากกระทรวงกลาโหมนะครับพี่เบิร์ตจะมากล่าวในหัวข้อภารกิจของเยาวชนเพื่อสังคมและประเทศชาติครับ สวัสดีครับพี่เบิร์ตครับ
ครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับใน ช่วงที่สองนี้นะครับ ก็อยากจะมาแนะนำโครงการ ในปีที่สิบสาม ซึ่งโครงการในปีที่สิบสามนี้เนี่ยเมื่อสักครู่น้องได้ได้เห็นโครงการตั้งแต่ปี แรกจนถึงปีที่สิบสองไปแล้ว ปีที่สิบสามนี้เนี่ยเราจะมีกิจกรรมด้วยกันทั้งหมด สี่กิจกรรมครับ โดยกิจกรรมแรกก็คือกิจกรรมที่น้องๆได้มาพบปะกันในครั้งนี้นะครับในวันนี้ หรือในขณะนี้เลยก็คือเป็นการสัมมนาผ่านสื่อออนไลน์ เพื่อที่จะมีวัตถุประสงค์ให้น้องๆได้ รู้จัก หน่วยงานนะครับรู้จัก เพื่อนๆได้เห็นหน้าเพื่อนๆในจังหวัดต่างๆนะครับในภูมิภาคเรา อันนี้ก็คือเป็นวัตถุประสงค์เราต้องการที่จะให้น้องๆได้เห็นว่า น้องจะขอความช่วยเหลือ รับการขอรับการสนับสนุนจากหน่วยงานได้ด้วยวิธีใดบ้างครับช่องทางใดบ้างนะครับเพื่อให้น้องเห็นว่าการดำเนินงานต่อไปในอนาคตของน้องนั้น จะมีวิธีการอย่างไร วันนี้ก็จะชัดเจนมากขึ้นซึ่งน้องๆ ท่านใดมีปัญหาข้อสงสัยที่อยากจะถามทั้งสี่กระทรวงก็สามารถที่จะสอบถามได้ถ้ามีข้อสงสัยหรือสอบถามคณะกรรมการก็ได้วันนี้น้องก็จะได้ทราบถึงเกณฑ์การตัดสินการให้คะแนนจะได้ทราบถึง การส่งผลงานหรือช่องทางในการติดต่อ ในการ ส่งผลงานหรือดูข้อมูลในการสมัครต่างๆนะครับนี่ก็คือวัตถุประสงค์แรกกับกิจกรรมแรกในการสัมมนาออนไลน์ในวันนี้นะครับ สำหรับในกิจกรรมที่สองนะครับและกิจกรรมที่สาม จะเป็นกิจกรรมในเรื่องของการประกวด ในกิจกรรมที่สองนะครับเป็นการประกวดในลักษณะของสภาเด็กและเยาวชน ทุกๆจังหวัด นะครับรวมทั้งสิ้นเนี่ย เจ็ดสิบเจ็ดโครงการ นะครับเราจะมีรางวัลให้ เจ็ดสิบเจ็ดรางวัลแยกเป็นจังหวัดไปนะครับรางวัล ละ หนึ่งหมื่น บาท ถือว่าเป็น เหมือนกับเป็นค่า ตอบแทนที่น้องๆนะครับได้มาร่วมโครงการกัน แต่ว่าอาจจะไม่ไม่มากพอที่จะเป็นเงินดำเนินโครงการซึ่งส่วนนั้นเนี่ยน้องอาจจะต้องไปหา ในพื้นที่นะครับขอรับการสนับสนุนในพื้นที่แต่เราได้มาเริ่มต้นรู้จักกันครับโครงการต่างๆเหล่านี้เราจะคัดเลือกมานะครับจังหวัดละหนึ่งโครงการ ดังนั้นถ้าจังหวัดไหนนะครับส่งมาแค่โครงการเดียวเนี่ยโอกาสที่จะได้เนี่ยก็สูงมาก แต่จากสถิติที่ผ่านมานะครับมีมากกว่าหนึ่งโครงการอยู่แล้ว นี่คือเป็นโครงการที่สองก็เป็นกิจกรรมที่น้องคิดขึ้นมานะครับที่จะแก้ไขปัญหาในพื้นที่ในชุมชน สร้างประโยชน์ให้กับชุมชนในพื้นที่ก็สามารถทำได้ เป็นเรื่องใกล้ๆตัวก็ได้ บางบางพื้นที่เนี่ยเขาคิด วิธีการ ตักบาตรโดยที่ไม่ต้องใช้ถุงพลาสติก เขาก็จะมีการแบ่งโซนแบ่งพื้นที่แล้วจะ แจกจานชามอย่างไรนะครับจะเก็บของอย่างไรอันนี้ก็มีเป็นเรื่องใกล้ตัวที่เกิดขึ้น อันนี้คือกิจกรรม ที่สองนะครับเป็นการประกวด โครงการที่ทำประโยชน์กับสังคมกับชุมชน มีรางวัลให้เจ็ดสิบเจ็ดรางวัลนะครับรางวัลละ หนึ่งหมื่น บาท อันนี้เป็นเจาะไปที่สภาเด็กและเยาวชนครับต่อมาครับเป็นกิจกรรมที่สาม โครงการที่สามนั้นเนี่ยจะใหญ่ขึ้นกว่า เด็กที่อาจจะไม่เคยมาร่วมกิจกรรมกับสภาเด็กและเยาวชนเลยแต่เป็นเด็กที่อยู่ในโรงเรียนนะครับอยู่กับสภานักเรียนตามโรงเรียนต่างๆซึ่งอันนี้อันที่จริงแล้วเด็กเหล่านี้ ก็เป็นสมาชิกของสภาเด็กและเยาวชนด้วยครับ กิจกรรมนี้เนี่ยก็จะมีรางวัลมากขึ้นคือ สามหมื่นห้าพัน บาทแต่เราจะไม่แยก เป็นจังหวัดแล้วครับจะรวมกันแล้วพิจารณาทีเดียวเลยนะครับมีทั้งสิ้นยี่สิบรางวัล ที่จะมอบให้ ดังนั้น โครงการที่สามนี้ ก็จะเป็นโครงการที่คล้ายคลึงกับโครงการที่สอง นะครับก็คือเป็นโครงการที่ทำประโยชน์ให้กับชุมชนกับสังคมเช่นเดียวกันแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในชุมชนในสังคมเช่นเดียวกัน ดังนั้นก็จะเป็นโอกาสดีสำหรับน้องๆที่อยู่ในสภาเด็กและเยาวชนที่ร่วมกิจกรรมในโครงการที่สองนะครับ ก็สามารถมาส่งผลงานเข้าประกวดในโครงการที่สามได้ด้วย แต่น้องๆก็อย่าลืมนะครับว่าคณะกรรมการเป็นชุดเดิม ท่านก็จะทราบพื้นเพโครงการที่น้องเคยเสนอมาแล้วใน โครงการที่สองกิจกรรมที่สอง ถ้ามาเหมือนเดิมเนี่ยน้องอาจจะไม่ได้ ดังนั้นคอมเมนต์ต่างๆของคณะกรรมการในโครงการที่สองกิจกรรมที่สอง น้องต้องเอามาปรับปรุง ให้ดีขึ้น ให้รอบคอบมากขึ้นครอบคลุมมากขึ้น มีความเฉียบแหลมแหลมคมมากขึ้นมีความเป็นไปได้มากขึ้น เอามาเสนอในโครงการที่สามต่อได้นะครับมีทั้งหมดยี่สิบรางวัลรางวัลละ สามหมื่นห้าพัน บาท อันนี้เป็นกิจกรรมการประกวดนะครับสองกับสาม ส่วนกิจกรรมที่สี่นะครับที่เกิดขึ้นก็คือจะเป็นเรื่องของการ น้องๆอาจจะไม่อยู่ในการประกวดใดๆเลย นะครับ แต่น้องอยากจะเข้ามาร่วมโครงการด้วย กิจกรรมที่สี่ก็เหมาะสำหรับน้องๆครับก็คือเป็นการให้แนวความคิดในการดำเนินชีวิตโดยอาจารย์ออบขวัญ ซึ่งก็จะนำมานำเสนอแยกแยะให้น้องๆที่เข้ามารับฟังออนไลน์ครับเป็นการเป็นกิจกรรมอบรมสัมมนาออนไลน์ ไม่เสียค่าใช้จ่าย น้องสามารถสมัครเข้ามาได้นะ แล้วก็ มาฟังแนวความคิด มาฟังวิธีดำเนินชีวิตน้องจะได้ทัศนคติในการดำเนินชีวิตแบบเชิงบวก นะครับเพื่อเป็นพลังในการขับเคลื่อนตัวน้องเองในการขับเคลื่อนคนรอบข้าง เพื่อให้น้องนั้นดำเนินชีวิตในสังคม อย่างมีความสุขในขณะเดียวกันคนที่อยู่รอบข้างน้องๆก็จะมีความสุขด้วยครับเราไม่สามารถที่จะมีความสุขคนเดียวคนรอบข้าง ทุกข์หมดก็ไม่ได้หรือเราทุกข์อยู่คนเดียวคนรอบข้างมีความสุขก็ไม่ได้ ทางที่ดีที่สุดก็คือต้องสุขทั้งตัวเราด้วยและคนรอบข้างด้วยซึ่งน้องก็จะได้ ทัศนคติจากอาจารย์ออบขวัญด้วยนะครับอันนี้เป็นกิจกรรมโครงการ ที่สี่นะครับทั้ง สี่กิจกรรมนั้นเนี่ยน้องสามารถมีช่องทางในการติดต่อสื่อสารได้นะครับที่ น้องจอร์จนะครับพี่จอร์จได้บอกไปตั้งแต่ต้นแล้วนะครับก็คือจะเป็นเว็บไซต์ก็ได้นะครับใช้ชื่อเดียวกันหมดนะครับจิตสำนึกรักเมืองไทยทั้งเว็บไซต์นะครับ ไลน์ แอดนะครับหรือเป็นเพจ Facebook นะครับก็สามารถที่จะติดตามได้นะครับจิตสำนึกรักเมืองไทย อันนี้เป็นรายละเอียดโครงการในปีที่สิบสามครับน้องจอร์จครับน้องๆครับ
ครับขอบคุณพี่เบิร์ตมากๆเลยนะครับ น้องๆหลายท่านก็อาจจะสงสัยโอเคชัดเจนแล้วแหละว่าโอเคทุนมันเท่าไหร่จำนวนทุนกิจกรรมนะฮะแล้วโครงการความแตกต่างมันอย่างไรแล้วเกณฑ์ล่ะเออเกณฑ์การประเมินล่ะว่าเออมีลุ้นไหมเนาะเราจะทำโครงการไปในรูปแบบไหนนะครับผมอ่ะผมขอแนะนำคณะกรรมการที่จะตัดสินของเรานะครับท่านแรกนะครับดรฉายระวีอนามทวัฒน์คิริกนะครับสวัสดีครับ
สวัสดี
และอีกท่านหนึ่งนะครับท่านดรก้านทิพย์ชาติวงศ์นะครับผม นะฮะดรก้านทิพย์ก็จะมาในรูปของโปรแกรม Zoom นะครับผมสวัสดีครับ
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ เกณฑ์การประเมินเหมือนที่ พี่เบิร์ตบอกนะคะ กรรมการหน้าเดิมนะคะ <laughs> เกณฑ์ก็เกณฑ์เดิม เราวัดสามตัว สามสิบ สามสิบ สี่สิบ เกณฑ์แรกก็คือว่ากิจกรรมหรือโครงการของน้องๆที่ส่งเข้ามาเนี่ยมัน ไม่ใช่อยู่ในกระดาษเฉยๆ มันต้องทำได้จริง เป็นไปได้ เกณฑ์ที่สองก็คือว่าคุ้มค่า คุ้มเหนื่อย คุ้มทรัพยากร นะคะ เกณฑ์ที่สาม ต้องยั่งยืน หมายความว่าถ้าสมมุติว่าน้องๆ เอ่อได้รับรางวัลไปเรียบร้อยแล้ว ถอนตัวแล้ว ชุมชนยังอยู่ได้ โครงการนั้นยังอยู่ต่อ มีคนรับไม้ต่อได้ นะคะ ก็สามตัวง่ายๆค่ะ คุณจอร์จ
สามตัวง่ายๆ
ค่ะ
นะครับผมต้องบอกว่าตลอด สองสาม ปีที่เราทำหน้าที่เป็นคณะกรรมการเนี่ยโอ้โหโครงการน้องๆส่งมาเยอะมากเลย
เยอะค่ะ เยอะมาก
ครับ แล้วมีตอนนี้ครับผมว่าน้องๆหลายคนก็ยังแบบเอออาจารย์ครับจะไปแนวทางไหนดีเออผมจะไปนู่นนี่นั่นอาจารย์ช่วย guideline ให้กับน้องๆหน่อยครับหรือว่ามีโครงการไหนที่ประทับใจบ้างไหมฮะตลอด สองสาม ปีที่ผ่านมา
เอาเป็น case study แล้วกันนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย ช่วงโควิดเนี่ยมันเป็นอะไรที่ เราต้องปรับตัว New Normal นะคะ ก็เลยนึกถึง โครงการหนึ่ง คือ keyword มันอยู่ที่ฟ้าทลายโจร โครงการ อาหารไก่ ของ แม่พริก
ลำปางใช่ไหมครับ
ลำปางค่ะนะคะเท่าที่ไปดูมาเนี่ยจริงๆเขาเขาก็ทำอะไรรอบๆตัวเขาเนี่ยว่า
ครับ
มันเป็นงาน วิจัยของอาจารย์ ว่าทำยังไงไก่เขาจะ ปลอดโรค ไวรัสอะไรต่ออะไรทำนองนี้นะคะ แล้วก็อาหารเนี่ยหาได้จากพืชพันธุ์ธัญญาหารใน ในเอามาปรุงๆไม่ต้องไปซื้อลดค่าใช้จ่าย ก็เป็นการพึ่งพาตัวเอง
ครับ
นะคะก็ไปดูแล้วปรากฏว่า ก็เสนอไอเดียว่าเออให้ให้ลองลองใช้ฟ้าทลายโจรนะปลูกก็ง่ายอะไรก็ง่ายเอามาผสมในอาหารด้วย เขาก็ทดลอง ได้ผลค่ะไก่ก็ ตายน้อยลงไม่เอ่อคือเรียกว่าแข็งแรงคนกินก็แข็งแรงไปด้วย
อืม
<laughs> นะคะอันนี้ก็คืองานง่ายๆใน New Normal เนี่ยเราดูว่า น้องๆเรียนอะไร อาจารย์ทำงานวิจัยอะไรเรียนปรึกษาท่านท่านก็มีความรู้นะคะเราก็เอามาต่อยอด จะได้มีทั้งที่ปรึกษามีมีเอามาทดลองด้วยวิชาของเราด้านวิทยาศาสตร์ด้านอะไรต่ออะไรมันก็ดีขึ้นด้วย นะคะส่วนเด็กทางด้าน อุตรดิตถ์นะคะงานเทคโนโลยีอะไรพวกนี้เขาก็ไป ช่วงนี้สอน ซ่อมคนอยู่บ้านเนี่ยซ่อมซ่อมแอร์ล้างแอร์อะไรต่ออะไรทำนองนี้นะคะ
อืม ครับ
มีอะไรได้เยอะมากเลยเลยเกิด เกิดเกิดไอเดียขึ้นเยอะตัวเองนี่ก็ทำกับข้าวเก่งขึ้นเยอะ
<laughs>
<laughs> ไม่ซื้อแล้วนะคะอะไรทำนองนี้นะคะ
ครับ อื
ก็เป็นทั้ง
ม
case study ทั้งไอเดียที่จะช่วย น้องๆว่า ไม่ไม่ไม่ต้องดูอะไรไกล
ครับ
ดูว่าวิถีชีวิต New Normal ที่เราจะอยู่กับคุณโคเนี่ย เราจะสร้างภูมิคุ้มกันของตัวเองของครอบครัวของสังคมได้อย่างไรซึ่งเป็นหนึ่งในเศรษฐกิจพอเพียงอยู่แล้วฮะ
ครับผม ครับผม เอาไปที่อาจารย์ก้านทิพย์บ้างครับตอนนี้อยากให้อาจารย์แนะนำหน่อยเพราะว่าน้องๆหลายคนต้องทำโครงการพร้อมกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่มันค่อนข้างที่จะรุนแรงเนี่ยอาจารย์มีข้ออะไรแนะนำบ้างไหมฮะหรือว่ามี case study อะไรที่คิดว่าเออตรงนี้น่าจะเป็น guideline ให้กับน้องๆได้ครับ
ค่ะสวัสดีนะคะคุณจอสวัสดีน้องๆนะคะเพื่อภาคใต้กับภาคกลางทุกท่านนะคะ ในส่วนของก้านเนี่ยนะคะก้านก็ขออนุญาตนะคะได้ขออนุญาตขยายความ ของคำว่า คุ้มค่านะคะ ความเป็นไปได้ แล้วก็ยั่งยืนคราวนี้กันก็ คือสำหรับน้องๆใหม่ด้วยนะคะที่มาจากสภาเด็กนะคะแล้วก็ คนที่จะสมัครเข้ามาร่วมโครงการเนี่ยกันก็ดูชื่อแล้วนะคะจำนวนคนที่เข้ามา คำว่าคุ้มค่าเนี่ยนะคะในบางส่วนเนี่ยน้องๆเนี่ยอย่างที่ท่านดรฉายระวีท่านได้พูดไปแล้วว่าขออนุญาตยกตัวอย่างนะคะอย่างปีที่แล้วนะคะก็มีน้องเนี่ยเรื่องเราจะมีงบประมาณให้เสนอด้วยนะคะน้องก็บอกว่าไม่ใช้งบประมาณ ทุกอย่างมาจาก คนนู้นคนนี้ให้คนนี้ให้จริงๆแล้วเนี่ยนะคะเวลาก็ถือว่าเป็นทรัพยากรที่มีค่าสำหรับน้องๆเพราะฉะนั้นคำว่าคุ้มค่าเนี่ยเราไม่ได้มองว่าน้องจะใช้งบใช้เงินเท่าไหร่แต่เราคิดถึงว่าสิ่งที่เราเสียไปนะคะมันเมื่อได้ประโยชน์กลับมาแล้วเนี่ย คุ้มกับสิ่งที่เสียไปไหมรวมถึงเวลาของน้องๆด้วยนะคะค่ะส่วนที่สองเนี่ยความเป็นไปได้ ความเป็นไปได้เนี่ยนะคะอ่าก็อยากจะขออนุญาตกลับเรียนอย่างนี้นะคะว่าอ่า สมมุติว่าเราเนี่ยนะคะเราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมันจะเกิดขึ้นได้ไหมยกตัวอย่างเช่นน้องบอกว่าน้องจะ ไปสร้าง อ่าสนามเด็กเล่น ตอนนี้ถ้าถามว่ามันเป็นไปได้ไหมในช่วงสถานการณ์แบบนี้แล้วสิ่งนี้มันจำเป็นไหม อย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าเราอ่ะก็ตีกันไปว่ามันจะเป็นไปได้หรอนะคะในสถานการณ์แบบนี้ ส่วนที่สามนะคะความยั่งยืนก็พูดถึงว่าเรื่องน้องเนี่ยส่วนหนึ่งเสนอเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องเก็บขยะ เก็บขยะ เขาก็บอกเขาจะไปเดินเก็บขยะที่นู่นที่นี่ที่นั่นคราวนี้เราบอกว่าถ้าเกิดสักวันหนึ่งนะคะน้องเกิดไม่ว่างที่น้องจะไปเก็บขยะล่ะแล้วมันจะแล้วใครจะมาเก็บต่อมันจะยั่งยืนต่อไปไหมตรงนี้แหละค่ะความหมายของคำว่าคุ้มค่าเป็นไปได้แล้วก็ยั่งยืนนะคะเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ก็ขอให้น้องเนี่ยได้ ไปทบทวนตรงนี้แต่คราวนี้นะคะพี่ก็อยากมีตัวอย่างโครงการสักนิดหน่อยนะคะเอายกตัวอย่างนะคะโครงการอย่างปีที่แล้วนะคะก็คือว่า มีหลายโครงการมากเลยมีโครงการหนึ่งนะคะปีที่เมื่อเมื่อวานนี้ยกตัวอย่าง ต้นไม้สายรหัสแต่วันนี้ขออนุญาตยกตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะซึ่งเป็นตัวอย่างที่ คือในภาคใต้เหมาะกับน้องเลยนะคะภาคใต้เนี่ยมียางพาราเยอะ แล้วก็มีอยู่ปีหนึ่งที่ยางพาราเนี่ย ล้นตลาดราคาก็ตกมากเลยนะคะพอราคาตกมากเลยปุ๊บเนี่ยเราก็คิดว่าเด็กๆคือรัฐบาลก็มีนโยบายมาว่าเอายางพาราไปทำอะไรให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันคิดว่าไปทำอะไร ที่จะเพื่อเป็นการเพิ่มมูลค่าให้ยางพาราไม่ต้องพึ่งตลาดในการส่งออกอย่างเดียวก็มีน้องกลุ่มหนึ่งนะคะคิดว่า น้องเห็นไหมคะมันจะมี เขาเรียกว่าแผงที่กั้นนะคะกั้นถนนนะคะที่เป็นตัวกำแพงนะคะแล้วก็เมื่อก่อนนี้เราก็จะใช้อิฐ นะคะในการที่จะทำแผงกั้นถนนตรงนี้น่ะแต่ว่าน้องกลุ่มนี้นะคะเป็นความคิดที่เฉียบแหลมมากเลยก็เอายางพาราเนี่ยค่ะมาทำเป็นตัวแผงนั้นแล้วเขาก็มีการทดลองนะคะปรากฏว่าลดแรงปะทะได้เสร็จแล้วเขาก็พัฒนาโครงการนั้นมาเรื่อยๆจนกระทั่งแม้กระทั่งติดสัญญาณเตือนภัยว่าถ้ามีใครเฉียดเข้าไปหรือว่าโดนก็จะไปอลานก็คือจะไปเตือนที่หน่วยกู้ภัยอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็คือส่วนหนึ่งของที่คิดแล้วใกล้ตัวนะคะแต่อีกส่วนหนึ่งนะคะอันนี้ พี่ก้านอยากเสนอพอดีเมื่อวานนี้นะคะกลับไปก็ได้ไปดูคลิป ของคุณฟูจิฟูจิซากิต้องขออนุญาตเอ่ยชื่อท่านตอนนี้ท่านอยู่ที่ญี่ปุ่น ท่านก็บอกว่า คนเราเนี่ย ประกอบกับทฤษฎีนะคะ ทฤษฎีหนึ่งบอกว่าในการที่อะไรก็ตามที่มันจะทำให้เกิดเป็นนิสัยถาวรปกติเนี่ยนะคะ จำชื่อไม่ได้ของอะไรเนาะนะคะสักวันเขาบอกว่าเราต้องทำซ้ำๆกันเนี่ยนะคะเป็นเวลาหกสิบหกวัน ถึงจะติดเป็นบุคลิกภาพของคนนั้นนะคะเสร็จแล้วก็เลยไปอิงว่าเมื่อวานนี้ไปดูคลิปวิดีโออยู่คลิปหนึ่งของคุณฟูจิซากิเขาถ่ายที่ประเทศญี่ปุ่นเขาบอกว่าญี่ปุ่นเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องความปลอดภัยเนี่ยมากใช่ไหมคะ เอ่อเขาก็เลยถ่ายให้เราดูว่าใกล้ๆกับโรงเรียนเลิกตอนนี้ที่ญี่ปุ่นนะคะเขาอาจจะคนที่ไม่ใช่คนต่างประเทศเข้าไปเนี่ยอาจจะยากแต่ในเมืองเขาเนี่ย เขาก็ยังใช้ชีวิตกันปกติเด็กก็ไปเรียนกันปกตินะคะปรากฏว่าก่อนที่โรงเรียนจะเลิกประมาณบ่ายสองโมง ครึ่งถึงบ่ายสองโมงสี่สิบห้าเขาก็จะมีเสียงตามสายออกมาว่าขอให้พวกเราในชุมชนนะคะช่วยกันคุณสุจิคุณฟูจิแกแปลให้ฟังนะกั้นไม่ได้ภาษาญี่ปุ่นนะคะว่าให้ช่วยกันดูแลตอนนี้ลูกๆของคุณหลานๆของคุณเด็กในชุมชนของคุณกำลังจะเลิกเรียนเพราะฉะนั้นขอให้ขับรถด้วยความระมัดระวังเขาก็จะออกมาตอนเช้ากับตอนเย็น นะคะแล้วก็มีคนส่งไลน์เข้ามานะในตอนที่เขาไลฟ์สดนะคะว่า ตอนที่เขาไปอยู่ญี่ปุ่นนะคะเขาก็ได้ยินเสียงนี้เหมือนกันมันก็เลยทำให้คนญี่ปุ่นเนี่ยตรงนี้มันก็สะท้อนนะคะว่า ให้เขา aware ให้เขาสนใจเกี่ยวกับเรื่องว่าความปลอดภัยของเด็กๆของลูกของหลานเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ถือเป็นหนึ่งในตัวอย่างนะคะว่าเราจะทำอย่างไรในยุค New Normal ของเราเนี่ยเราจะใช้สื่อใช้อิเล็กทรอนิกส์นะคะใช้ช่องทางออนไลน์อย่างไรนะคะในการที่จะ คิด เรียกว่าอะไรนะคะ โครงการหรือกิจกรรมต่างๆของโครงการจิตสำนึกรักเมืองไทยที่ concept ของเรานะคะ concept ของเราก็คือว่า เราจะสร้างความเข้าใจอันดีร่วมกันในชุมชนของเรานะคะสร้างจิตสำนึกในการพัฒนาท้องถิ่นหรือชุมชนอย่างสร้างสรรค์ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดทำสำเร็จเห็นได้จริงนะคะมีเวลาหนึ่งเดือนนะคะน้องๆน้องๆช่วยกันคิดวันนี้ยังไม่สายค่ะเราอาจจะรวมกลุ่มเพื่อนกันนะคะในวัยเดียวกันหรือว่า ไปหาที่ปรึกษานะคะเพื่อที่จะทำให้ โครงการจิตสำนึกรักเมืองไทยของน้องๆนะคะพี่ก็หวังว่าน้องๆทุกคนอาจจะเป็นปีหน้าต่อไปนะคะพี่ก็จะได้หยิบยกโครงการของน้องเนี่ยมายกตัวอย่างให้กับรุ่นต่อๆไปค่ะก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะค่ะขอบพระคุณมากค่ะที่ให้โอกาสนะคะขอบพระคุณค่ะค่ะ
ขอบคุณครับ อาจารย์ฉายระวีมีอะไรเสริมไหมครับ
ว่าไปแล้วเนี่ยนะคะ อาจารย์ก้านทิพย์พูดถึงโครงการที่มีเวลาหนึ่งเดือนกว่าอันนั้นคือโครงการใหญ่เนาะ อยากจะ
ใช่ค่ะใช่
บอกตัวอย่างตัวอย่างของโครงการที่อำนาจเจริญ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย มันก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากแต่เขามองปัญหารอบตัวคือเขาทำธนาคารน้ำ
ครับ
เขาเรียนรู้มาจาก YouTube บ้างอาจารย์บ้างพระบ้างนะคะแล้วเขาก็เห็นว่ามันมีน้ำขังยุงกัดมีโรค dengue fever อะไรพวกนี้นะคะเขาก็เรียนรู้เอ๊ะไม่ยากเขาก็เลยขุด ขุดทำธนาคารน้ำแถวแถวบ้าน ก็แก้ปัญหายุงแล้วก็ทำให้น้ำมันต่อสายคือเขาต้องเรียนรู้หน่อยเรื่อง จี พี เอส นะคะต่อไปยัง แหล่งน้ำของการเกษตร
ใช่ไหม
เชื่อมกันทั้งชุมชนเพราะฉะนั้น อันนี้ค่ะคือเขาก็เป็นมีที่ปรึกษามีอาจารย์ที่ปรึกษาแล้วก็ชุมชน ที่ช่วยเพราะฉะนั้นโครงการนี้เนี่ยมันเป็นโครงการที่สร้างภูมิคุ้มกัน ให้กับชุมชนดีแล้วก็มองปัญหารอบๆตัว นะคะอันนี้ก็เป็นโครงการที่โดดเด่นอีกโครงการหนึ่งนะคะ
ครับ
แล้วก็ก็ไม่ไม่ยิ่งใหญ่อะไรมาก หาความรู้ได้ นะคะแต่ว่าโดดเด่นค่ะ
อืมครับก็ชัดเจนนะครับที่อาจารย์เขาได้ให้ความรู้ไปช่วงท้ายนี้แล้วอยากจะให้อาจารย์ทั้งสองท่านอวยพรน้องๆหน่อยนะครับให้กำลังใจกับการที่จะทำโครงการหน่อยครับ
ชัดเจนค่ะ ขอพี่ขอให้อวยพรก่อนเนาะหรืออาจารย์กั้น
ค่ะให้ให้ดรดร
คู่กันเลยได้ไหม
อ่าโอเคโอเค
ดรฉัตรก่อนค่ะ
ประกาศคู่กันเลยได้ไหมครับอ๋อไม่เอาดีกว่านะ
ค่ะ ดรฉัตรก่อนนะคะค่ะ
เอ่อ อยากจะให้กำลังใจนะคะว่า ทั้งสภาเด็กทั้ง โครงการที่มีระยะเวลาเดือนกับอีกสิบเอ็ดวัน ทุกอย่างเป็นไปได้ และพยายาม อย่าทำ ที่มันเสี่ยง กับ การติดเชื้อเหมือนเราอยู่ในสงครามโรคครั้งที่สาม แต่เราก็ทำได้ในที่ที่บ้านแก้ปัญหาบ้าน เราส่งเข้ามาค่ะ ส่งเข้ามาเถอะค่ะ ส่งเข้ามามากกว่าหนึ่งหนึ่งโครงการได้เลย ยิ่งเขียนยิ่งชำนาญนะคะขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สำหรับของก้านนะคะก้านก็ไม่มีอะไรมากแต่ก้านเนี่ยอยากจะพูดอย่างหนึ่งนะคะว่า ชีวิตนะคะต้องมีทางเดินไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะไม่มีคำว่า the show must go on ใช่ไหมคะไม่ว่าอะไรนะคะจะเป็นอุปสรรคสำหรับเราสำหรับการดำเนินชีวิตของเรานะคะมนุษย์เนี่ยมีวิวัฒนาการมีความคิดมีการพัฒนาเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเราก็จะหาวิธีการไปเรื่อยๆนะคะในการที่เราจะมีชีวิตอยู่รอดให้ได้นะคะแล้วก็ทำให้เราเนี่ยนะคะมีการพัฒนาสิ่งนู้นสิ่งนี้สิ่งนั้นขึ้นมาต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะน้องเนี่ยน้องๆทุกคนนะคะอายุไม่เกินยี่สิบห้าปี ชีวิตน้องเนี่ยนะคะยังต้องไปอีกยาวไกลแล้วน้องก็จะต้องอยู่กับภาวะอย่างเงี้ยของโลกที่มันเปลี่ยนแปลงเขาบอกว่าเมื่อสิ่งแวดล้อมเปลี่ยนวิถีชีวิตของมนุษย์จะเปลี่ยนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องหาวิธีว่าเราจะเปลี่ยนอย่างไรอย่างมีคุณค่านะคะตรงนี้ที่พูดให้ไปก็คืออยากให้น้องเนี่ยมีกำลังใจ นะคะ มีกำลังใจในการที่จะทำอะไรก็ตามนะคะเราลองคิดดูในบริบทของเราไม่ต้องเล็กไม่ต้องใหญ่ เล็กๆนะคะอย่างที่ท่านดอกเตอร์ฉายเรามีว่าว่าเล็กๆก็พอนะคะในเพราะว่า ครั้งนี้เป็นช่วงเวลาที่ทำเนี่ยสั้นที่สุดนะคะแต่อยากให้น้องเขียนมาให้เห็นว่าน้องเนี่ย มีไอเดียยังไงในการที่จะทำให้ เรารักชุมชนรักบ้านเกิดรักเมืองนอนของเราแล้วเราไม่ใช่ว่ารักอย่างเดียวรักแล้วอยู่เฉยๆแต่เรารักแล้วเราอยากที่จะพัฒนานะคะก็ขอเป็นกำลังใจนะคะให้กับน้องๆทุกคนทั้งจากสภาเด็กนะคะแล้วก็จากสมาชิกของโครงการจิตสำนึกรักเมืองไทยนะคะพวกพี่นะคะแล้วก็รวมถึงทีมงานทั้งสี่กระทรวงหลักนะคะเชียร์ค่ะเชียร์น้องๆแล้วก็อยากให้กำลังใจน้องๆนะคะอยากให้น้องๆเนี่ยสู้สู้เพื่อแสดงศักยภาพให้เห็นว่าเราสามารถที่จะมีวิธีการในการดำเนินชีวิตที่จะ ชนะโควิด สิบเก้า ได้ค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะขอบคุณมากค่ะ
เจอกันผมบอกเลยว่างานนี้เครียดอีกแล้ว เพราะมีหลายโครงการเราสามคนต้องมาช่วยกันในการที่จะคัดน้องๆนะฮะให้ได้รับทุน อ่านะฮะอ่ะขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านนะครับขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณนะครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะช่วงหน้าครับนะฮะใครที่อยากเป็นยูทูบเบอร์ไม่ควรพลาดเลยนะครับจะมาพบกับวิทยากรมากความสามารถอีกหนึ่งท่านก็คืออาจารย์ออกขวัญพลอยนภัสช่วงนี้พักสักครู่เดี๋ยวครับ